สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับ Channel Kankan ห้าสามหนึ่งห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Water Park เกมกันนะคะ หรือว่าไม่เอาดีเพราะว่า Blue เหมือนจะเคยเล่นแล้วไม่เอาดีกว่า หรือว่าจะเอาเป็น Difficult T-shirt ดี ไม่เอาอะเป็น Obby ดีไหมก็ อ่ะเอาง่ายๆเลยเอา Tower of Fun ไปเลย ก็เราก็จะทำการขึ้นไปนะคะ ให้ถึงยอดหอคอย เพราะว่าเนี่ยมันเหลืออีกสามนาทีละ ซึ่งด่านนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ <coughs> ง่ายแล้วทำไมยังตกล่ะ เออถามกับตัวเองหน่อยดิ ขึ้นได้แล้ว ตายแล้ว เกมถ้าเราขึ้นไม่ถึงก็จริงแต่มันก็จะ reset map ให้เรา ตายแล้วตกก็ไม่ตกก็จะเป็นจีเนาะ ต้องกด shift กระโดดอ่ะดี ไป โอเค ดูเหมือนเวลามันจะน้อยแล้วเราต้องวิ่ง map แล้วก็เข้าใหม่นะ ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเกมกับหนูเนี่ย ก็ search ใน Roblox ได้เลยว่ายาสุกัน underscore ยาสุกันหนึ่งเก้าหกอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะส่งเดี๋ยวหนูจะส่งชื่อไปให้นะคะ ให้กับใครให้กับทุกคนเลยนะคะที่ได้ติดตามช่อง YouTube ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ไม่ต้องติดหรอก อุ้ยไม่ตายแต่มันตกมาได้ไงวะ ห้านาทีเลยยังไม่ถึงไหนเลยดูเด็ก มาเป็นเด็กเกรียนสมองกะทิ ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาไหนดี อะไรวะ แย่ ไม่อยากเล่นอ่ะ จะเป็นเกมเด็กอมมือก็เหอะแต่มันยากจริงๆ ก็ ถ้าเล่นอันนี้เสร็จก็น่าจะมีเวลาเหลืออีกไม่นาน ก็ขอขอปิดอันนี้ขอปิดก่อนเลยนะ ก่อนที่จะจะปิดคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วหนูก็จะหาคลิปใหม่ๆมาทำค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ปิดนะไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ปิด ตอนนี้ขอเล่นก่อนเลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวหนูจะส่ง ผมจะเปิดให้ดูว่า เกะชื่อหนูมันคืออะไร เข้าใจ ชื่อก็จะเป็นกันกันยาสุกันยาสุกันหนึ่งเก้าแปดหกนะคะ สามารถ capture หน้าจอได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะ